ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กล่าวทักทายพี่น้อง FC เกษตรกรของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ มาส่งขี้ไก่แกลบนะครับ หนึ่งรถหกล้อนะครับ 600 กระสอบ แถมหมดแล้วครับ 10-20 กระสอบนะครับ จะส่งให้พี่น้องเกษตรกรทางขอนแก่นนะครับ อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับบำรุงต่ออ้อยนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะครับ นี่คือต่ออ้อยตอนะครับ อ้อยตอ ตอ 3 นะครับ เพิ่นมีระบบน้ำนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ปั่นน้ำบ่อนะครับ ขึ้นมารดนะครับ ตอที่ 3 นะครับ เพิ่นเฮ็ดไปแปดตอ เพิ่นว่านะครับ ที่เพิ่นเห็นกำลังเสียหญ้าอยู่นั่นนะครับ เป็นอ้อยตอแรกครับ เพิ่นเอาขี้ไก่แกลบมาบำรุงคือกัน หนึ่งรถหกล้อนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ สวนอ้อย อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น เอาขี้ไก่แกลบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยมาในการบำรุงต่ออ้อยนะครับ 600 กระสอบนะครับ ส่งให้พี่ให้น้องฮอดไฮ่ฮอดสวน เก็บเงินปลายทางนะครับ 21,000 บาทนะครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมลงนะครับ ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ 600 กระสอบนะครับ เหลืออีก 100 กระสอบนะครับ จะส่งให้พี่เพิ่น พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮา ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ